สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูกันด้วยผมวันนี้อยู่ใน Toilet Roleplay กันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรากลับมาแบบนี้เพื่อมารีวิวตัวละครให้มันครบนะครับผมมารีวิวกันต่อนะจาก part ที่แล้วที่ผมรีวิวไม่ครบนะครับผม part ที่แล้วล่าสุดเรารีวิวตัวนี้ไปนะตัวสุดท้ายนั่นก็คือ Camerawoman ร่างมนุษย์นะครับผมที่ skill มีแค่สามอันนะ ไชโยโหฮิว เดี๋ยวเราจะเริ่มไปรีวิวจากตัวละครแรกที่ผมรีวิวไม่ครบนั่นก็คือ Titan Speaker Man นะครับผม มีนะว่ามันมีร่าง hyper ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมไปรีวิวให้มันครบแล้วกันนะ เพราะ skill มันเยอะมากจนผมไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรครับผม skill ตัวละครอัปเดตมารอบนี้เยอะจริง เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปรีวิวพวก toilet ต่อนะครับผมเดี๋ยวเริ่มจาก Titan Speaker กันเลย Titan Speaker Man นะครับผม ก็ไอตัวที่มีร่าง hyper น่าจะเป็นไอตัวล่าสุดนะครับผม ตัวที่ร่างโดนควบคุมอยู่ ต้องผ่านแอนิเมชันไปนะครับผม ในอัปเดตก็ไม่มีบอกนะว่ามีร่าง hyper มา แต่เขารี skill อะไรใหม่นะผมบอกแค่นี้นะ เดี๋ยวเราไปลองใช้กันดีกว่าครับผม Titan Speaker ร่าง hyper ต้องกดกี่ขั้นถึงจะแปลงร่างได้ น่าจะเยอะอยู่ครับผมในแอนิเมชัน เดี๋ยวไปเริ่มมันเลย เริ่มจาก skill แรกครับผมท่าเตะนะ ถ้าแปลงร่างน่าจะอยู่ตรงบาดเจ็บนะผม ต้องหา skill บาดเจ็บ อันนี้เป็น skill อะไรวะเนี่ย <laughs> skill wave โบกมือครับผม ทักทาย ร่าง hyper อันนี้ท่ามีด น่าจะเป็น skill เบรกครับผม อันนี้ปล่อยแสงเซอร์เหมือนเดิมนะ จาก part ที่แล้วเราปล่อย skill แสงเซอร์เป็น skill สุดท้ายนะผม นี่น่าจะเป็นตอนนี้ผม skill นี้แหละ ค่อยๆเปลี่ยนไปทีละขั้นนะผม ถอดปรสิตออกก่อน เพื่อแปลงร่างเป็น hyper มีเพลงด้วย เพลงของ part ตอนทะเลทรายผมที่เพิ่งเอาปรสิตออกเลยนะ มีมีอะไรเพิ่มไหมไม่มีครับผม เดี๋ยวกดต่อเลยกัน ปล่อยแสงเซอร์เดิมอันนี้บุบบาดเจ็บ บาดเจ็บแล้วไงต่อร่างต่อไปปืนหลุดไปหนึ่งข้างนะครับผม มี skill เพิ่มมาสามสี่สี่ skill มั้ง นี่ท่ามีดเหมือนเดิมนี่ ท่าเนี่ย ยิงปืนแบบบินยิงข้างเดียวครับผม เพราะปืนเหลือบอกเดียว นี่ก็ยิงปืนเหมือนกัน แต่ยิงแบบมองแทบไม่ทันนะผมยิงเร็วจัด ปุ๊บ ต้องกดพร้อมกันไหมเนี่ย skill ต่อไปเลยนะผมปืนหลุดอีกข้างนึงแล้วนะเหมือนจะโดนพิษนะครับผมไม่มีปืนแล้วตอนนี้ โดนโจมตีอีกล้มลงมาแล้วครับผม โดนโจมตีต่อเนื่อง Titan Speaker มาแล้วผม เริ่มกลายร่างแล้วมีลำโพงมาประกอบนะไม่ใช่ลำโพงเดี๋ยวปืนมาประกอบให้ครับผมเผา Speaker เอาลำโพงมาประกอบให้นะ ได้ปืนกลับคืนมาครับผม มี skill อะไรเพิ่มมาไหมไม่มีนะยิงปืนปกติครับผม แล้วยิงซะเร็วเลย นี่ปล่อยแสงเซอร์เหมือนเดิมนะครับผม skill เยอะจริงๆอัปเดตรอบนี้ แค่ตัวเดียวก็กินหลายนาทีนะครับผม ยิงปืนนะผมต้องกดพร้อมกันนะถึงจะดูดีนี่ปับปับปับกดทีอันมันดูแปลกๆนะผม ยิงขึ้นยิงลงยิงกลาง โอเคผมเดี๋ยวไปขั้นต่อไปกัน เนี่ยผมขั้น hyper มาแล้วผมได้พลังมาแล้ว ขั้น hyper สิ hyper อีกแล้ว มาแล้วผมพลัง ร่าง hyper มาแล้วมีอะไรเพิ่มมาไหม ไม่มีผมแค่มีออร่าพลังเพิ่มนะ ตรงหน้าแบบพลังข้างนะผม เหมือนจะมีท่า spin แล้วนะ เดี๋ยวใช้ทีละท่าผมท่านี้ยิงปืนรัวนะปับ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  มีเป้าหมายด้านหน้าเดี๋ยวลองมายิงดูครับผม ขอลองหน่อยพี่ใหญ่ขอลองพลังหน่อยครับ ลองกับ Titan Cameraman นะผมยิงปืนใส่ ดุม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 เขาไม่โต้ตอบด้วยมาให้ผมท่า sprint มาแล้วท่าที่ตามหา เนี่ยผมท่า sprint ปล่อยแสงเซอร์หมุนแล้วก็ยิงนะปับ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 เท่ดี โคตรเหมือนเลยครับผมในแอนิเมชั่นเหมือนเป๊ะเลย ถ้าปล่อยแสงเซอร์ sprint ตึบหมดแล้วผม skill ใช้ได้รอบเดียวด้วย sprint ที่เราต้องแปลงร่างขั้นต่อไปแล้วครับผม แปลงร่างขั้นต่อไปกันเหมือนจะมีต่ออีกนะ ขั้นต่อไปเป็นอะไรอ่ะ ชึบ คืออะไรวะ เหมือนพลังหมดอะไรอย่างงี้ป่ะหน้าพลังนั้นจะหมดนะครับผมผมก็จำไม่ค่อยได้ละ เดี๋ยวปล่อยแสงเซอร์เหมือนเดิมมีต่ออีกไหมเนี่ย เหมือนจะมีร่างต่ออีกนะผมปืนหลุด ที่เหลือน่าจะเป็นตอนโดน G-Man สู้กับ G-Man แล้วนะผม นี่อะไรโดนปล่อยสิงอีกรอบนะผมต่อสู้กับ G-Man นะโดนปล่อยสิงลอยหลังอีกรอบนึง เขากลับมาไงผมก็ไม่เห็นนะว่ากลับมาไงอยู่ดีก็หายไปเลยนะผม กลับไปร่าง hyper มี skill ยิงปืนระยะใกล้บอกเดียวครับผมยิงใส่ G-Man แล้วก็ skill คำรามครับผมไปคลื่นเสียงจำที่คำรามใส่ พลังของ Speaker ครับผม ก็มีดใหม่นะที่ใช้สู้กับ G-Man นะผมมีดโคตรเล่มโคตรใหญ่เลยมาจากไหนก็ไม่รู้ นี่ครับผมดาบใหญ่มากน่าจะเป็นดาบแล้วไม่น่าใช่มีด นี่ก็คำรามครับผมยังมีขั้นต่อไปอีกไหมเนี่ย คำรามแล้วโดนควบคุม ทีนี้มีร่างอะไรอีกไหม แต่อันนี้ใช้มีด อันนี้อะ นี่ยิงปืนนะผมต้องมีร่างต่อดิรู้สึกมันจะโดนยำได้อีกเนี่ยผมโดนละ จากโดน G-Man เตะล่วงครับผม แต่เขาก็ต่อยใส่ G-Man เนี่ยตุบตุบตุบต่อยใส่ G-Man นะผมตอน G-Man พุ่งมาใส่นะ ลุกขึ้น อ้าวไม่ลุกกับพี่ อ่าลุกแล้วครับผม น่าจะหมดแล้วครับผม skill ของท่าน Speaker มีประมาณนี้ครับผมทุก skill แล้วเยอะโคตรโคตร เราได้ท่านอับบ้าใหม่แต่ละร่างครับผม ก็ประมาณนี้ผม skill ท่าน Speaker Man มีครบหมดเลยนะตามแอนิเมชันเป๊ะ ตัวละครต่อไป G-Man นะครับผมร่างนี้เขาทำโมเดลไม่เหมือนนะ น่าจะหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์ละมั้งครับผม มา skill แรกกับปืนขึ้นปืนลงครับผม สิ่งเขาทำไม่เหมือนก็คือหน้านะผมทำให้หน้าแบบหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์นะแต่โมเดลปืนอะไรเหมือนหมดเลยครับผมอันนี้แว่นแตก แว่นแตกแล้วไงต่อ skill บาดเจ็บนะผมโดนต่อยคอเอียงนิดนึง ที่ต่อไป skill บิดเอาหัวโขกนะผมอันนี้มองไม่ค่อยชัดอะ อีกรอบหนึ่งต้องมองมุมเอียงนะนี่เห็นชัดว่าเขาหัวโขก นี่ครับผมถ้ามองมุมนี้มันดูเหมือนว่าหน้าชนเลย skill ต่อไปยิงแสงเลเซอร์นะ แบบมีกี่บอกเนี่ยอันนี้หกเจ็ดบอกนะผม เจ็ดกระบอกแล้วทำไมมันยิงแค่ห้าวะเอ้ยหกนี่เจ็ดแล้วผมยิงละอันสุดท้ายชาร์จนานๆ ก็ปล่อยแสงเซอร์ออกมาผมแต่ไม่มีเอฟเฟกต์ระเบิดนะก็ยิงทะลุตึกไปเลยนะผมไม่มีเอฟเฟกต์ระเบิดนะครับผม โอเคเลือกยิงก่อนพี่ skill ต่อไป ยิงแสงเซอร์แบบเป็นก้อนกลมๆครับผมปล่อยพลังเป็นก้อน orb ลงไปนะ คอ orb สีเหลืองตุบเหมือนระเบิดเป็น skill เหลี่ยมไว้ล่อศัตรูครับผมต่อไปก็บินนะ ไม่มี skill jetpack ไฟข้างหลังครับผมไม่มีเอฟเฟกต์ไฟข้างหลังนะ เขาทำบินเฉยๆเลยนะผมทำง่ายมาก ต่อไปปล่อยแสงเซอร์แค่สองบอกครับผม ตรงข้างๆไหล่เขาจีแมนมีไหล่ไหมเนี่ย ไม่มีครับผมจะเป็นข้างโถส้วม แล้วก็ไม่หยุดยิงด้วยไม่หยุดจริงๆเนี่ยเขาไม่หยุดนะครับผมโอเคปล่อย skill ต่อไปเลยกัน ต่อไปเป็นปล่อยคอสีม่วงครับผม เป็นคอที่ใช้ควบคุมนะ นี่ปล่อยไปแล้วครับผมไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะผมทะลุตึกไปเลย ก็ยิงทะลุตึกไปเลยนะผมจะยิงรอบนึง ปิ้วทะลุไปเลยเอาต่อไปคอเขียวครับผมแต่ดูเหมือนเราท่านจะมาลุมละครบเลยเนี่ยทีวี Speaker Cameraman นะผมลุมเอาคอเขียวไปกิน มันจะโดนไททันลุมไหมเนี่ย ยิงคอเขียวใส่แสงเสื้อเราไม่หยุดยิงเลยนะ skill นี้หยุดไม่ได้นะผม น่าจะไปอีกแล้ว ต่อไปกลางโล่ครับผมปล่อย shield shield ของ G-Man shield ดูถึกมากนะไม่มีใครทำลาย shield G-Man ได้นะยังไม่เห็นนะผมใน episode ล่าสุดนะนะ นี่ใส่หมวกครับผมพร้อมสู้กับเราไททันสามตัวแต่ก็ไม่น่าจะไหว นี่ skill อะไรอ่ะอ๋อเอาหมวกออกครับผม หมดยาง skill G-Man มี skill บาดเจ็บครับผมที่เหลือ โดนปาด jetpack โดนปาดระเบิดนะโดนปาดไอ้นั้นด้วยปืน นี่ skill ป้องกันนะผมหันไปยิงด้านหลัง ตอน Speaker ขึ้นไปโดดเกาะข้างหลังครับผม อันนี้ skill เอือ <laughs> skill โดนไอ้คา Cameraman จับทุ่มพื้นนะครับผมแล้วก็พ่นไฟใส่นะ skill นี้นี่เรียบร้อยผมหน้าไหม้เลยโดนพ่นไฟใส่ด้วย ไททันจับทุ่ม <laughs> ถ้าจอห์นซีน่าของ Cameraman นะครับผมจับทุ่ม
And his name is John C.
หมดแล้วใช่ไหม skill G-Man น่าจะหมดแล้วครับผมประมาณนี้นะ skill ของ G-Man โดนไททันสามตัวลุมแบบนี้ไม่น่ารอดแต่เรามี G-Man อีกตัวหนึ่งเป็นร่างจริงกว่านะหน้าเขาเหมือนใน skill คำรามครับผม จะมีท่าคำรามก็มีท่าพูดด้วยฉันยังต้องรอดชีวิตนะครับผม ประมาณนี้ครับผม skill G-Man หมดละ skill คำราม skill ขึ้นเสียงก็ทำเหมือนหมดทุกอย่างกันนะแอนิเมชันยกเว้นตัวละครนะผมแค่หน้าที่ไม่เหมือนเท่านั้นนะ มาผม skill ตัวสุดท้ายเป็นตัวละครที่ผมยังไม่รู้นะว่ามาจากไหนนะผม และผมตัวนี้ก็บินข้ามแบบไม่ได้ด้วยผมเลยบินเอานะบินจากเกาะตรงนู้นมาผมเห็นไหม จากเกาะนู้นมาเกาะนี้แทนนะผมมาเกาะ map มาเลยนะตัวนี้ teleport ไม่ได้ตัวใหญ่เกินผมผมเลยผมเลย warp มาเอาน่าจะเป็น bug อยู่นะผม เป็นเอสโตทอเลตร่างมีร่างกายนะผมเป็นเหมือนไททันเลยร่างกายเหมือนไททันนะผมเหมือนเป็นร่างตัวขึ้นมานะเขา spoil เราล่วงหน้าไหมว่า episode น่าจะเจอตัวนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมมาว่าเขามาจากไหนอะตัวนี้ แต่เขามีทีวีด้วยมีท่าต่อยท่ากระทืบปกตินะผมต่อไปก็ท่าบินที่ผมบินมาเมื่อกี้เลยนะบินจะไกลอยู่นะครับผม ต่อไปทีวีตรงแขนเขาครับผมเอาทีวีตรงแขนยกขึ้นมานะ เอาทีวีมาจากไหนก็ไม่รู้ครับผมน่าจะไอเป็นของด็อกเตอร์ที่ทำไว้แหละมั้งก่อนด็อกเตอร์เข้าไปนะผม เก็บทีวีละเดี๋ยวเอากลับมาก่อนปล่อยแสงครับผมปล่อยได้สามสีเลยนะสีม่วงสะกดจิตนะครับผม ปล่อยสีม่วงได้ แล้วปล่อยสีแดงได้ นี่ทำให้ข้างผมปล่อยสีแดงได้ด้วย สีส้มก็ปล่อยได้ครับผม skill เผาปล่อยได้หมดเลยนะ เขาคือใครกันเนี่ยไอตัว toilet ตัวนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ต่อไป skill ทีวีแตก แต่มันไม่แตกนะผม มันยังอยู่เหมือนเดิม โอเคก็ตามนั้นนะผม skill skill ทีวีก็หายไปเลยนะเหลือแต่ skill ที่เหลือครับผม ต่อไปเป็นโลเบตน่ายิงแสงเลเซอร์ไหมอ๋อไม่ใช่ผมยิงปืนเฉยๆนะ ยิงปืนลงพื้น ยิงก็ยิงปืนระดับกลาง ยิงปืนแบบสูง ครบมาผมยิงปืนสามบอก ต่อไปปล่อยเลเซอร์นะ จากปืนนะครับผม นี่ปล่อยเลเซอร์ จากปืนอีกข้างหนึ่งของเขาที่ปล่อยเลเซอร์ได้อีกข้างหนึ่งมีทีวีนะครับผม ต่อไปปล่อยแสงเลเซอร์ตรงกลางนะ ผมเก็บทีวีไม่ได้ครับผมแขนมันตั้งอยู่งั้น อยู่ดีปุ่มมันก็หายไปนะ นี่ปล่อยแสงเลเซอร์ตรงกลางครับผม ตัวนี้ดูท่าจะเก่งอยู่นะเนี่ย พลังคล้ายๆทีวีเอท่านทีวีแมล่ามเกียรติเลยครับผม skill หมดแล้วนะ มีแค่นี้ครับผม skill ตัวละครตัวนี้ เป็นเอสโตทะเลสร่างไหนก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าเราโดน spoil เปล่าผม อาจจะมา episode หน้าก็ได้ ใครจะไปรู้ว่าผมตัวนี้ อ๋อใช่ครับผมเขามี map ใหม่นะผมลืมบอกไป map ใหม่อยู่ตรงนี้เลยครับผม ผมบินมาเลยกันไม่ต้อง warp มันมีที่ warp ผม warp มาได้นะ เหมือนเขายังสร้างไม่เสร็จนะครับผม เป็น map เล็กๆเองนะตรงนี้ คนมาเยอะไม่ค่อยได้นะ แล้วนี่อะไรเนี่ย เหมือนเขาลืมเอาของเข้าไปใส่นะ น่าจะเต็มครับผมโมเดลลืมประกอบเสร็จ น่าจะทำต่ออยู่แหละเลยเอาไว้ข้างนอกก่อนนะผม นี่ผม map ใหม่ที่เพิ่งทำก็เป็น map ในเมืองนะ ที่ดูแคบๆผมยังทำไม่เสร็จนะ ก็ไม่มีอะไรมากผม map ตรงนี้ เอาว่าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม มารีวิวให้ดูประมาณนี้ตัวละครที่อัปเดตเข้ามานะผม ก็ขอบคุณทุกคนเข้ามาดูครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับผม บาย